อัปเดตราคายางพารา ราคายางพาราไทยล่าสุด น้ำยางสด ยางก้อนถ้วย DRC 100% ยางก้อนถ้วย DRC 50% ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ความชื้นไม่เกิน 3% ยางแผ่นลมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อน ราคาบาทต่อกิโลกรัม เรามาติดตามข่าวสารนะครับ สถานการณ์ราคายางพารากันบ้างนะครับ ในส่วนของราคายางพาราไทยล่าสุดนะครับ ที่ทำการซื้อขายในตลาดกลาง ประจำเดือนกันยายนปี 2565 นะครับ ซึ่งทางเรานะครับได้ทำการอัปเดตข้อมูลการซื้อขายราคายางพาราล่าสุดนะครับ สำหรับภาพรวมของน้ำยางสดนะครับ ราคาตอนนี้ยังคงตัวเช่นเดิมนะครับ ในส่วนของยางก้อนถ้วยนะครับ DRC 100% นะครับ และ DRC 50% ราคาก็ยังคงตัวเช่นเดิมครับ ในส่วนของยางแผ่นดิบนะครับที่ปรับขึ้นอยู่ที่ 0.25 บาทต่อกิโลกรัม และในส่วนของยางแผ่นลมควันนะครับ มีอัตราปรับขึ้นนะครับอยู่ที่ 0.14 บาทต่อกิโลกรัมนั่นเอง เรามาดูในส่วนของตารางอัปเดตราคายางพาราล่าสุดนะครับ ที่ทำการซื้อขายณตลาดกลางเวลานี้ ในส่วนของชนิดที่1นะครับน้ำยางสด ราคาซื้อขายบาทต่อกิโลกรัมนะครับจะอยู่ที่ 45 บาทจุด50 สตางค์สำหรับส่วนต่างนะครับ ราคายังคงตัวเช่นเดิมครับ ในส่วนของชนิดที่2นะครับยางก้อนถ้วย DRC 100% ราคาบาทต่อกิโลกรัมนะครับจะอยู่ที่ 40 บาทนะครับ70 สตางค์ส่วนต่างราคายังคงตัวเช่นเดิมครับ ในส่วนของยางก้อนถ้วย DRC 50% นะครับ ราคาซื้อขายบาทกิโลกรัมจะอยู่ที่ 20 บาท 35 สตางค์ส่วนต่างราคายังคงตัวเช่นเดิมครับสำหรับชนิดที่ 4 นะครับ ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ความชื้นไม่เกิน 3% นะครับสำหรับราคาซื้อขายบาทต่อกิโลกรัมนะครับจะอยู่ที่ 45 บาท 33 สตางค์ ในส่วนต่างนะครับบวกเพิ่มอีก 0.25 สตางค์นั่นเองครับ สำหรับชนิดที่ 5 นะครับยางแผ่นลมควันชั้น 3 แบบไม่อัดก้อนนะครับ ราคาซื้อขายบาทต่อกิโลกรัมจะอยู่ที่ 47 บาท 14 สตางค์ส่วนต่างนะครับบวกเพิ่มอีก 0.14 สตางค์นั่นเองครับ สำหรับข้อมูลอัปเดตราคาซื้อขายยางพาราล่าสุดนี้นะครับต้องขอบคุณข้อมูลจากทางการยางแห่งประเทศไทยด้วยนะครับที่ได้นำข้อมูลตรงนี้มาเผยแพร่ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันโดยทั่วกันนะครับ สำหรับข้อมูลข่าวสารนะครับในส่วนของแนวโน้มราคายางพาราและสรุปสถานการณ์ต่างๆนะครับทางเราจะมีการอัปเดตข้อมูลให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางอย่างสม่ำเสมอนะครับ ฝากทุกท่านนะครับช่วยกันกดติดตามนะครับและแชร์ในส่วนของความรู้ต่างๆใต้คอมเมนต์กันได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องคนเล่าข่าวกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าวขอบคุณครับ